ในวันที่เรียบง่ายของคุณขับเคลื่อนด้วยอะไร ความรัก การเรียนรู้ หน้าที่ การเดินทาง การแข่งขัน ในทุกรายละเอียดของชีวิตคุณ เราเชื่อมโยงพลังงานไฟฟ้ามาสู่คุณอย่างปลอดภัย เพื่อขับเคลื่อนโลกของคุณไปข้างหน้า KJL ผู้นำนวัตกรรม ตู้ไฟ รางไฟ ขับเคลื่อนพลังงานไฟฟ้าเพื่ออนาคตคุณ
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคุยชัดๆกับผมชัดปันติเวชรายการที่นำท่านไปเจาะลึกทุกเรื่องราวการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยครับนะครับวันนี้ก็เช่นเคยครับเรามี รายการพิเศษนะครับสัมภาษณ์ผู้บริหารนะครับบริษัทจดทะเบียนน้องใหม่นะครับที่กำลังจะเข้ามาระดมทุนในตลาดหุ้นไทยเร็วๆนี้นะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณเกษมสันต์สุจิวโรดมนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทกิจเจริญเอนจิเนียริ่งอิเล็กทริกจำกัดมหาชนหรือใช้ชื่อย่อในการเทรดนะครับว่า KJL นะครับก็เรียกสั้นว่า KJL ก็แล้วกันนะครับสวัสดีครับคุณเกษมสันต์ครับ
สวัสดีครับ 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 สวัสดีทุกท่านนะครับ
ครับผมก็ ถือว่าเราก็เป็นน้องใหม่เนาะนะครับช่วงนี้ก็ถือว่าคึกคักกันน่าดูเหมือนกันนะครับ
ครับ
ทีนี้อยากให้คุณเกษมสันต์ช่วยเล่านะครับถึงตัวของธุรกิจของ KJL กันหน่อยครับปู พื้นที่ให้กับท่านผู้ชมให้รู้จักในตัวของ KJL เรานิดนึงว่าธุรกิจเราเป็นอย่างไรครับทำอะไรครับ
ได้ครับยินดีครับKJL นะครับ เราก็เป็นผู้ผลิตและจำหน่ายนะครับ ตู้ไฟสวิตช์บอร์ด รางเดินสายไฟนะครับ ภายใต้แบรนด์เราเองก็คือแบรนด์ KJL เลยนะครับ
อืม
แล้วก็ผลิตตัวตู้สั่งผลิตตู้ไฟฟ้านะครับ งานระบบไฟฟ้า แล้วก็งานโลหะแผ่นแปรรูปนะครับ ตาม คำสั่งซื้อของลูกค้าครับ หรือว่างาน Made to Order ครับ แล้วก็ก่อตั้งตั้งแต่ปี 2531 นะครับ แล้วก็ปัจจุบันก็ประสบการณ์ในธุรกิจกว่า 35 ปีครับ
อืมอ๋อคือเราทำในตัวเราเป็นพูดถึงเราเป็นโรงงานใช่ไหมครับแล้วเราออกแบบเราผลิตพวกตู้สวิตช์บอร์ดอะไรพวกนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ เราเป็นผู้ผลิตเลยครับ
อ๋อ
ที่ออกแบบผลิตแล้วก็จำหน่ายครับ
อืมอันนี้ถ้ามูลถือว่าเรามีแบ่งสัดส่วนรายได้ มาของตัวธุรกิจเราไหมครับหรือว่าเป็นตัวรับผลิตอย่างเดียวเลย
ครับเราแบ่งเป็น4กลุ่มใหญ่ๆนะครับกลุ่มที่1ก็คือตู้ไฟรางไฟที่เป็น
ครับ อืม
แบรนด์เราเองก็คือแบรนด์ KJL เนี่ยเป็นส่วนที่เยอะที่สุดก็คือประมาณ
อืม
60-70% นะครับเป็นแบรนด์เราเอง
อืม ครับ
ครับส่วนที่2จะเป็นตู้สั่งผลิตนะครับเป็นตู้ไฟฟ้าที่มีตั้งแต่ขนาดเล็กกลางใหญ่นะครับระดับ Industry Use ระดับ
อืม
Home Use อันนี้ก็อยู่ประมาณ20กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
อืม
แล้วก็ส่วนที่3จะเป็นตู้ Wiring ไฟฟ้านะครับงานระบบไฟฟ้าต่างๆที่มีการเดินสายมีติดตั้งอุปกรณ์แล้วก็เดิน busbar ภายในตู้นะครับอันนี้ก็อยู่ประมาณ
อืม
1-2% นะครับแล้วก็
อืม
ส่วนสุดท้ายเป็น ส่วนงานโลหะแผ่นแปรรูปสั่งผลิตนะครับอันนี้ก็เป็นกลุ่มที่นอกเหนือจากไฟฟ้านะครับเป็นกลุ่มที่หลากหลายมีอุตสาหกรรมหลากหลายนะครับอันนี้ก็ประมาณ 15-10% นะครับ
อืมอ๋อ
กลุ่มสุดท้ายก็จะมีเช่น vending machine นะครับ automatic kiosk ตู้อัตโนมัติงานชิ้นส่วนเครื่องมือแพทย์งานเฟอร์นิเจอร์หรือว่างานดีไซน์ต่างๆครับ
อืม อ๋อนี่คือเราก็รับทำทั้งหมดเลยนะฮะในเรื่องเกี่ยวกับ
ใช่
การปั้นตู้ขึ้นมานะครับ
ใช่
อ๋อ อันนี้ผมถามเป็นความรู้นิดนึงพูดถึงอุตสาหกรรมเกี่ยวกับตู้สวิตช์บอร์ดพวกนี้มันมีขนาดประมาณเท่าไหร่แล้วมันตลาดมันเป็นแบบไหนครับมันเฉพาะกลุ่ม เฉพาะโรงงานอุตสาหกรรมไหมหรือว่า หลากหลายเลยฮะ
ครับ อ๋อตัวตู้ไฟสวิตช์บอร์ดรางเดินสายไฟเนี่ยจริงๆก็คือเราใช้ทุกที่ที่มีไฟฟ้าครับ
อืม
ยกตัวอย่างเช่นถ้า มีสายไฟอะครับนึกออกมีสายไฟที่ไหนอะครับต้องมีตัวรางเดินสายไฟที่นั่นเพราะว่ารางเดินสายไฟเนี่ยก็มาป้องกันตัวสายไฟอีกทีอะครับก็คือเท่ากับมีทุกที่ที่มีสายไฟจะมีรางเดินสายไฟ
อืมอืม อืม อืม อืม
ส่วนทุกจุดที่มีพวกอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับมีเบรกเกอร์สวิตช์ต่างๆเนี่ย ก็ต้องใช้ตู้ไฟสวิตช์บอร์ด ที่จะป้องกันพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าด้านในนะครับ
อืม
ก็คือ ทุกที่ที่มีไฟฟ้าเนี่ยก็จะใช้สินค้าเราทุกจุดเลยครับ
อืม
ส่วนอุตสาหกรรมที่เรา
พูดถึงอืม
ขายอยู่เนี่ยก็คือจริงๆก็คือทุกที่นะครับตั้งแต่ระดับ
อืม
Home use นะครับบ้าน
อืม
อาคารบ้านเรือน คอนโดนะครับไปจนไปถึงระดับอุตสาหกรรมตั้งแต่โรงงานอุตสาหกรรม โรงไฟฟ้านะครับ ทั้งโรงไฟฟ้าพลังงานปกติหรือพลังงานทดแทนนะครับ
อืม
solar rooftop solar farm นะครับ จนไปถึงแบบ
อืม
ขนาดใหญ่ก็คือโครงสร้างพื้นฐานนะครับเช่นสนามบิน
อืม
รถไฟฟ้าระบบรางอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือจริงๆทุกที่เลยครับที่มีไฟฟ้าจะมี KJL อยู่ที่นั่นครับถ้าไปดูตามบ้านลองอาจจะเปิดดูตู้ที่บ้านได้ครับเปิดดูว่าตู้ KJL อยู่
อืม อ่า อืม อืมอ๋อโอเคถ้าว่าเราที่ไหนมีไฟมีสายไฟต้องมี KJL ก็ได้ว่างั้น ทีนี้ตลาดมันใหญ่มากมากมากขนาดไหนครับมีพอจะมีมูลค่าหรือว่ามีการทำข้อมูลไหมฮะแล้วในตัวของ
ใช่ครับถูกต้อง
KJL เองเนี่ยเราเป็นผู้เล่นอยู่ในระดับไหนครับของในประเทศไทยก็ได้ครับ
ครับส่วนของไฟฟ้าเนี่ยก็จะอ้างอิงกับตัวภาวะการ ก่อสร้างนะครับ
อืม
งานก่อสร้างงานสร้างพวกสนามบินการสร้างอาคารคอนโดตึกสำนักงานต่างๆนะครับก็ รอไปกับภาวะอุตสาหกรรมกลุ่มนี้ครับ
อืม
ส่วนพวกเรื่องของ แบรนด์ KJL เองเนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่รู้จักในตลาดกลุ่มไฟฟ้าเป็นอย่างดีนะครับมีแบรนด์ awareness ที่เป็นระดับ top นะครับแล้วก็เรามีเครือข่ายตัวแทนจำหน่ายร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยครอบคลุมทั่วประเทศนะครับประมาณ 400-500 ร้านค้าทั่วประเทศเนี่ยมีสินค้าเรา
อืม อืม
กระจายอยู่ทุกจุดนะครับก็ทำให้มีการเข้าถึงง่ายนะครับแล้วก็มีการกระจายสินค้าที่สามารถ
อืม อืม
distribute ไปค่อนข้าง ครอบคลุมทั่วถึงทั่วประเทศครับ
อืมอันนี้เท่ากับว่าเราก็มีการทำตลาดถูกต้องไหมฮะไปยังอาจจะเป็นพวกร้านค้าหรือแม้กระทั่ง พวกผู้รับเหมา พวกนี้ถูกต้องไหมครับที่จะต้องมาใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา
ใช่ ใช่ครับ ก็คือลูกค้าเรามีหลายกลุ่มนะครับมีตั้งแต่ตัวแทนจำหน่ายนะครับผู้รับเหมางานระบบไฟฟ้านะครับลูกค้าองค์กรรวมถึงร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับมีตั้งแต่งานแบบงานจากขายช่างไฟนะครับขายผู้รับเหมารายย่อยจนไปถึงงานโปรเจกต์ขนาดใหญ่ที่ขายผู้รับเหมางานระบบขนาดใหญ่
อืม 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 อืม
ก็มีเช่นกันครับ
อืมอันนี้พอจะบอก
คือค่อนข้างกว้าง
ลูกค้าเราได้ไหมอย่างโปรเจกต์ใหญ่ๆเงี้ยที่เป็นผลงานเราพอบอกได้ไหมฮะหรือว่าเป็นความลับทางการค้า
จริงๆลูกค้าเราอาจจะไม่ได้ขายตรงไปที่โปรเจกต์ใหญ่ๆแต่ว่าเราก็มีขายเข้าไปอย่างยกตัวอย่างเช่นที่ผ่านมาก็จะมีเรื่องตัวสุวรรณภูมิสนามบินสุวรรณภูมิเฟส2ที่มีทยอยส่งเข้าไปแล้วล่าสุดนะครับแล้วก็
อืม อืม
มีเรื่องของการไฟฟ้านะครับตั้งแต่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าภูมิภาคนะครับรวมจนไปถึงตัว
อืม อืม
รถไฟฟ้าสายสีต่างๆนะครับที่ผ่านมาเราก็ผลิตตั้งแต่ ตอนสมัยสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยะนะครับสายสีม่วง นะครับจนล่าสุดก็มีสายสีเหลืองกับสายสีชมพู แล้วก็กำลังน่าจะทยอยเข้าไปใน
อืม
กำลังดูงานเรื่องสายสีส้มกันอยู่ครับก็จริงๆก็คือทุกๆจุดนะครับแล้วก็
อืม อืม
ขายไปแต่อาจจะไม่ได้ขายตรงไปที่ผู้รับเหมาหลักนะครับมันก็มี
อืม
subcontract เข้ามาเรื่อยๆครับ
อ๋อทีนี้ต้องบอกว่าทุกที่ที่มีไฟตลาดโอเคนะมันก็ค่อนข้างใหญ่อยู่เหมือนกันคู่แข่งก็น่าจะพอสมควรแหละทีนี้จุดแข็งของ KJL หรือว่าจุดเด่นของเราเองที่มีทำให้ลูกค้าเนี่ยเชื่อมั่นแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเรามีจุดแข็งอะไรครับ
ครับหลักๆน่าจะเป็นเรื่องของ branding นะครับแบรนด์ของ KJL เนี่ยเป็นแบรนด์ที่มีแบรนด์
อืม
awareness ที่สูงนะครับเป็น top
อืม
tier แบรนด์ในตลาดนะครับเป็นที่รู้จักตั้งแต่กลุ่มงานโปรเจกต์จนถึงไปถึงกลุ่มรายย่อยนะครับ
อืม
ช่างไฟต่างๆก็เป็นที่รู้จักดีแล้วก็มีการกระจายสินค้าที่ครอบคลุมทั่วถึงทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ส่วนที่2เนี่ยเรื่องของคุณภาพนะครับเราก็ได้รับรองคุณภาพมาตรฐานระดับสากลหลายๆตัวนะครับตั้งแต่มาตรฐานของประเทศไทยเองมอกนะครับจนไปถึงมาตรฐานยุโรปนะครับไม่ว่าจะเป็น
อืม
IEC แต่ละ Technical Term มันจะมี IEC เบอร์ต่างๆนะครับเราก็ได้รับ Certify หมด จนถึงเราได้รับ License Partner จาก Schneider Electric นะครับซึ่งเป็นผู้ผลิตจากฝรั่งเศสที่เราได้รับการ
อืม
Partner License มานะครับรวมถึงส่วนที่สำคัญก็จะเป็นเรื่องของ
อืม
การความเร็วนะครับความเร็วในการผลิตความเร็วในการจัดส่งสินค้านะครับเราเรียกว่าบริการ KJL Now สั่งด่วนได้เร็ว
อืม
นะครับอันนี้ก็คือสั่งเช้าเนี่ยได้บ่ายเลย เรามีสต็อกสินค้าพร้อมส่ง
โอ้ อืมอืม
สั่งบ่ายได้เช้าอีกวันนะครับแล้วก็คือสามารถกระจายสินค้าบริการจัดส่งสินค้าได้รวดเร็วนะครับซึ่งสิ่งที่ความรวดเร็วเนี่ยเป็น
อืม
value หรือเป็นคุณค่าที่อุตสาหกรรมไฟฟ้าให้ความสำคัญมากๆเพราะว่างานของเราเนี่ยมันจะ delay มาจากงานโยธาไฟฟ้าเป็นงานระบบที่อยู่ตอนสุดท้ายใกล้จะเสร็จแล้ว
อืม อืมก็ต้องเร่ง
เราคุยกันเล่นๆในอุตสาหกรรมนะครับก็มีอยู่2แบบนะครับงานไฟฟ้าอันที่1คือด่วนครับอันที่2คือด่วนมาก
อืม อืม เดือดมาก <laughs> ครับผม
คือทำให้ความเร็วเนี่ยมันเป็น value ที่สำคัญมากๆในการส่งมอบนะครับก็คือเรามีสต็อกพร้อมส่งส่วนหนึ่งส่วนงานที่เป็นงาน
อืมอืม
made to order หรืองานสั่งผลิตเนี่ยเราก็สามารถผลิตได้รวดเร็วนะครับตรงต่อเวลานะครับในที่อื่นอาจจะผลิตกัน4สัปดาห์นะครับเราก็อยู่ในเฉลี่ยประมาณ 1-2 สัปดาห์
อืม
หรือน้อยกว่านั้นด้วยซ้ำนะครับก็ทำให้
อืม
ส่งมอบได้รวดเร็วตรงต่อเวลานะครับเรามีกำลังการผลิต สูงที่สุดในประเทศไทยนะครับในกลุ่มตู้ไฟสวิตช์บอร์ดทำให้
อืม
เราสามารถทำงานได้เร็วนะครับแล้วก็มีสต็อกพร้อมส่ง ส่งมอบสินค้าได้ตรงเวลาทำให้ลูกค้าก็เชื่อมั่นในแบรนด์เราเองแล้วก็ในบริษัทเราครับ
อืมโอเคนะครับ แล้วอย่างนี้ รบกวนถามถึงผลงานหรือผลประกอบการเราที่ช่วงที่ผ่านมาหน่อยครับเอาที่อยู่ในไฟลิ่งก็ได้ครับที่ได้มีการ
ได้ครับ
นำในหนังสือที่ชวนไว้เป็นยังไงบ้างครับ
ปี 2564 นะครับแล้วก็ยอดขาย 839 ล้านนะครับกำไรสุทธิอยู่ที่
อืม
94 ล้านนะครับ
อืม
Net Profit ประมาณ 11% นะครับก็
อืม
ส่วนปี 65 เนี่ยครึ่งปีนะครับงวด 6 เดือนนะครับเทียบ 6 เดือน ของ 65 เทียบกับ 64 นะครับแล้วก็ 65 ตอนนี้ยอดขาย 500 ล้านนะครับก็เติบโตจาก ครึ่งปีกันเดียวกันของ 64 มา 65 เนี่ยเติบโตยอดขาย33 30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
อืม
ก็โทษทีครับ ยอดขายเนี่ยเติบโต 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
อืม
ส่วนกำไรสุทธินะครับครึ่งปีแรกก็ 65 ล้านนะครับก็เติบโต งวด 6 เดือนนะครับเทียบ 65 กับ 64 ก็เพิ่มขึ้น 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ครับ
อืมโอ้ margin เราก็ดีขึ้นเลยเนาะ
อันนี้ก็แสดงถึงผลประกอบการที่ค่อนข้างดีครับตัวเลข Net Profit ก็คือ
อืม
Double Digit นะครับอยู่ระหว่าง
อืม
11-13% ครับ
อืมงั้นเท่ากับว่าแนวโน้มปีนี้เนี่ยถ้าแบบนี้เนี่ยก่อนที่เราจะเข้าโอเคเอาเข้าที่พูดได้นะครับว่าแนวโน้ม
ครับ
ตอนนี้เนี่ยเรา ไปในทิศทางที่ตามเป้าหมายเราไหมฮะถ้าพูดถึงณวันนี้แล้วเนี่ย
ก็ครึ่งปีก็500นะครับก็คาดว่าปกติครึ่งปีหลังก็จะดีกว่าครึ่งปีแรกเล็กน้อยนะครับแล้วก็มี
อืม
seasonal นิดหน่อยช่วงปีหลังจะดีกว่า
อืม อืมอืมก็นั้นน่าจะแนวโน้มก็น่าจะดูดีต่อเนื่องนะครับพูดง่ายๆแบบนี้ครับ
ครับน่าจะปีนี้ก็น่าจะเป็นปีที่all time high นะครับทั้งในแง่ของเซลล์ในแง่ยอดขายแล้วก็
โอ้
net profit ครับ
อืมโอเค แล้วอย่างนี้หลังจากที่เราเข้าระดมทุนในครั้งนี้เนี่ย เห็นว่าเราอันนี้เราเปิดจองเรียบร้อยถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับเปิดจองไปตอน
อ๋อ
9-11 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับก็ได้รับการตอบรับที่ดีจากนักลงทุนครับจองเข้ามาล้นเกินไปเยอะเลยครับ
อืม อืม อ๋อ
ครับ
มันหุ้นเราน้อยอ่ะ <laughs> เออหุ้นดีแต่หุ้นน้อยอืม
ก็มีจำนวนไม่ก็ตามที่มีความเหมาะสมนะครับแล้วก็
อืม
ส่วนที่เหลือเราก็ยังอยู่ในครอบครัวครับ
ครับผมแล้วอย่างนี้วัตถุประสงค์ครับหลังจากที่เราระดมทุนเข้ามาแล้วเราเอาเงินไปทำอะไรบ้างครับไปทำธุรกิจอะไรบ้าง
วัตถุประสงค์การใช้เงินนะครับหลักๆส่วนที่1นะครับเราจะไปลงทุนขยายกำลังการผลิตนะครับประมาณ80ล้านบาทเนี่ยนำไปขยาย
อืม
capacity นะครับเพื่อให้
อืม
รองรับกับอุตสาหกรรมไฟฟ้าที่มีการใช้งานมากขึ้นนะครับ
อืม
เมกะเทรนด์ใหญ่ๆเนี่ยที่จะเล่าให้ฟังก็คือการเปลี่ยนผ่านจากพลังงานฟอสซิล มาสู่พลังงานไฟฟ้านะครับเรื่องของรถ
อืม
EV นะครับเรื่องของพลังงานสะอาดพลังงานทดแทน solar roof solar farm ต่างๆพวกนี้ก็จะมีการความต้องการใช้มากขึ้นนะครับซึ่ง
อืม อืม
ตัวไฟฟ้าเองก็จะเป็นเทรนด์ใหญ่ๆที่เราเรียกว่า ภาษาอังกฤษนิดนึงอาจจะเป็น a more electrifying future ก็คือโลกอนาคตที่มีการใช้พลังงานไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้น นะครับซึ่งตัว
อืม
capacity เนี่ยเราก็จะขยายเพื่อรองรับในกลุ่มนี้นะครับ
อืม
แล้วก็ส่วนที่2เนี่ยเราก็ลงทุนตัว Solar Rooftop นะครับช่วงนี้น่าจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายไฟฟ้าที่สูงขึ้นนะครับก็จะมีการลงทุนเพื่อลดค่าใช้จ่ายในส่วนนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือการลดการปล่อยตัวก๊าซเรือนกระจกนะครับหรือ carbon footprint ได้ด้วยนะครับใช้พลังงานสะอาดเข้ามาเสริมนะครับ
อืม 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 อืม
แล้วก็ส่วนใหญ่ๆที่เป็นส่วนหลักนะครับส่วนที่3จะเป็นประมาณ200ล้านบาทครับลงทุนตัว KJL Innovation Campus นะครับ ตึกอาคารนี้ก็จะมี3อาคารนะครับที่เป็น
อืม
Mixed Use ระหว่าง ตั้งแต่ออฟฟิศสำนักงานนะครับลานผลิตสินค้าที่เป็นงาน prototype นะครับจนไปถึง เรียกว่าเป็นศูนย์นวัตกรรมศูนย์ ที่ให้ลูกค้า เข้ามาที่นี่นะครับทำเรียกว่า Metal Design Lab นะครับเป็นลักษณะการออกแบบพัฒนานะครับ R&D ต่างๆเพื่อพัฒนาตัวงานโลหะที่เรา เป็นกลุ่มใหม่ที่เราเพิ่มมาใน 6-7 ปีล่าสุดนะครับก็จะเป็นกลุ่มที่จะเป็นการสร้าง New S Curve นะครับเพราะว่า
อืม
งานโลหะเนี่ยเราสามารถทำงานได้หลากหลายมากๆ1ชิ้นนะครับก็ทำได้ไม่มีขั้นต่ำในการสั่งซื้อทำให้
อืม
เรามีทีมดีไซน์ที่ออกแบบเป็นของเราเองนะครับก็อยากได้ให้ผู้ประกอบการจากภายนอกนะครับผู้ออกแบบ นักลงทุนต่างๆก็เดินเข้ามาที่นี่นะครับแล้วก็มาดีไซน์ร่วมกันมาออกแบบ ช่วยกันทำแล้วก็อาจจะทำ prototype ขึ้นมาก่อนทำงานต้นแบบนะครับแล้วถึงสุดท้ายก็ไปผลิตจริงนะครับก็เป็นเหมือน
อืม
ศูนย์รวมในการออกแบบและผลิตงานโลหะนะครับใครที่คิดถึงงานโลหะก็ให้เข้ามาที่นี่นะครับอันนี้ก็เป็น
อืม อืม
next step ที่จะสร้าง New S Curve นะครับสอดรับกับเรื่องของ Creative Economy นะครับที่เรื่องของความคิดสร้างสรรค์ต่างๆเศรษฐกิจสร้างสรรค์ที่จะสอดรับกับ ความหลากหลายนะครับแล้วก็ทำงานที่มีความยากขึ้นซับซ้อนมากขึ้นนะครับที่ผ่านมาเราก็ผลิตเช่นงานชิ้นส่วนเครื่องมือแพทย์ที่มีความยากนะครับแต่ว่าจำนวนอาจจะไม่เยอะแต่ว่ามันก็พวกที่มีความยากก็จะมีคู่แข่งไม่น้อย
อืม โอ้ อืม
ทำให้ตัว margin ก็ทำได้ดีขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นเป้าหมายที่เราอยากจะขยายไปที่
อื ม
New S Curve เพื่อสร้างยอดขายที่ดีขึ้นแต่ว่าในที่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือต้องได้ margin ที่ดีมากขึ้นเช่นกันครับ
อืม อืม นั่นเท่ากับว่าหลังจากเราเข้าลงทุนนอกจากการขยายแล้วเนี่ยผมมองว่าไอ้ตัวที่จะเราไปทำแคมปัสตัวนี้เนี่ย น่าจะไปมุ่งในส่วนของนวัตกรรมถูกต้องไหมครับแบบ
ใช่ครับแล้วก็เป็น
ผลิตที่ออกมา พวกนี้มัน high value อะเนาะอืม
ใช่ครับเพราะเราเรียกว่า
อืม
high value added นะครับผสมผสานเรื่องงานดีไซน์งานออกแบบความคิดสร้างสรรค์งาน R&D นะครับเทคโนโลยีที่ทันสมัยนวัตกรรมสมัยใหม่ต่างๆนะครับมันก็คือการทำตัวเองให้พร้อมไว้นะครับในการ
อืม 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 อืม
พร้อมรับกับนวัตกรรมที่เข้ามาในอนาคตนะครับแล้วก็ megatrend ต่างๆที่ในอนาคตอาจจะมีเรื่องใหม่ๆเข้ามานอกจากแค่เรื่องยานยนต์ไฟฟ้านะครับพลังงานสะอาด
อืม
เรื่องชิ้นส่วนเครื่องมือแพทย์นะครับงานเฟอร์นิเจอร์งานดีไซน์นะครับไปจนไปถึงงานอาจจะเป็นงาน facade ตกแต่งงาน construction นะครับแล้วก็
อืม
อีกหลากหลายนะครับที่เข้ามาได้เลยครับจริงๆก็
อืม
แค่พื้นฐานคืองานโลหะนะครับแล้วก็เราก็ต่อยอดไปจากตรงนั้นก็คือใช้จุดแข็งที่เรามีอยู่
โอ้โห อืม อืม
ต่อยอดขึ้นไป
อืมถ้าว่าข้างหน้านี่เราอาจจะไม่เห็นแค่ตู้สวิตช์บอร์ดแล้วก็ได้นะอาจจะไปอยู่ในเครื่องไม้เครื่องมือโอ้เยอะแยะมากมายเลยนะฮะตรงนี้ถือว่า
ใช่ใช่
น่าสนใจทีเดียวนะครับยิ่งเราเข้าตลาดไปแล้วเนี่ยก็ถือว่าเรา แหมก็มีกำลังอะเนาะมีความน่าเชื่อถือมีอะไรมากขึ้นทีนี้เรามั่นใจแค่ไหนครับวันนี้กับความพร้อมของ KJL ที่จะเข้ามาระดมทุนครับผม
ครับก็ต้องยอมรับว่าตั้งแต่ process การเข้าตลาดนะครับทุก process ก็มีความตื่นเต้นนะครับมีทุก process ที่ผ่านมาตั้งแต่กลตอนุมัติต่างๆเป็น
อืม
underwrite นะครับจนถึง IPO แล้วก็วัน First Day Trade ก็มีความตื่นเต้นนะครับเพราะว่าเราก็เป็นธุรกิจ
อืม
ครอบครัวนะครับที่เราพัฒนาจนมาเข้าสู่มหาชนได้นะครับ ก็ ต้องยอมรับว่ามีความตื่นเต้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็รู้สึกณวันนี้ก็รู้สึกดีใจนะครับแล้วก็รู้สึก มั่นใจเช่นกันนะครับที่จะ เป็นหุ้นที่น่าจะสร้างผลตอบรับที่ดีนะครับแล้วก็สร้างผลตอบแทนที่ดีต่อนักลงทุนนะครับเราก็มั่นใจเพราะว่าเราก็เป็นธุรกิจครอบครัวที่เราสัดส่วนใหญ่ก็ยังเป็นอยู่ในครอบครัวนะครับ
อืม อืมครับ
เราก็คิดว่าน่าจะสร้างผลตอบแทนที่ดีให้กับนักลงทุนทุกท่านครับ
ครับทีนี้ถามนิดนึงพอดีผมข้ามไป เรื่องของเหล็กเนี่ยโอเคเราวัตถุดิบเราต้องเป็นเหล็ก ถูกต้องไหมครับอันนี้ราคามันมีการเหวี่ยงมันมีการอย่างเงี้ยมันมีผลอะไรกับเราไหม
อ๋อ ได้ครับ ก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงนะครับเนื่องจากวัตถุดิบหลักเป็นโลหะเป็นเหล็กนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็
อืม อืม
ผลประกอบการนะครับในช่วง2ปีที่ผ่านมาถ้าทุกท่านทราบก็จะมีช่วงที่ มีความผันผวนนะครับมีการปรับขึ้นลงของราคาวัตถุดิบค่อนข้างสูงนะครับซึ่งก็เราก็เผชิญปัญหาแล้วก็ผ่านมาได้เป็นอย่างดีนะครับทำให้ผลประกอบการ
อืม
ไม่ได้กระทบนะครับสามารถ maintain margin ตัว gross profit
อืม
อยู่ระหว่าง 25-28% นะครับส่วน net profit ก็อยู่ระหว่าง 11-13% ในช่วงที่ผ่านมาถึง เดือนมิถุนายน65นะครับก็
อืม
เราสามารถผ่าน เรื่องวิกฤตนี้มาได้เป็นอย่างดีนะครับก็
อืม
จริงๆตัวสิ่งที่เราทำเนี่ยก็ค่อนข้างหลายอย่างนะครับที่พิสูจน์ว่าก็เป็นเราเป็นแบรนด์เราเป็นองค์กรที่เราสามารถผ่านวิกฤตตรงนี้มาได้นะครับเรามีการ ยกตัวอย่างเช่น เรามีการสั่งซื้อ ตัววัตถุดิบล่วงหน้านะครับ
อืม
มีการสต็อก วัตถุดิบบางส่วนนะครับจนไปถึงการที่เราเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตนะครับใช้ระบบเรื่องของ automation เข้ามาเสริมนะครับทำให้เราลดค่าใช้จ่ายด้านค่าแรงลงไปนะครับทำให้สามารถผลิตได้เยอะขึ้นเร็วขึ้นนะครับรวมถึงการใช้
อืม อืม
ในแง่ของดิจิทัลเข้ามา Industry 4.0 ต่างๆเข้ามาเป็น ผสมผสานนะครับในการใช้เรื่องของตั้งแต่เรื่อง material นะครับเรามีการ reuse material หรือว่าเราเรียก material optimization ใช้
อืม
วัตถุดิบ ที่เป็นเหล็กเนี่ย เต็มที่ทุกพื้นที่นะครับมีการนำกลับมาใช้ใหม่มีการตัดเป็นเศษเหล็กหรือว่านำไปทำชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆนะครับเช่นอุปกรณ์ของตู้หรืออุปกรณ์ของรางต่างๆนะครับ
อืม
จนเป็นเศษเล็กๆมากๆจนขายทิ้งนะครับก็
อืม
คือขายเป็นเศษวัสดุไป ก็คือ reuse material กันแบบซีเรียสมากนะครับทำให้
อืม อืม
ไม่มีการแบบสูญเสียเลยนะครับ
อืม
ส่วนพวกวัตถุดิบเช่นสีผงนะครับที่
อืม
ลายพ่นสีเนี่ยก็มีการลงทุนเครื่องจักรจากยุโรปนะครับจากสวิตเซอร์แลนด์เข้ามาเนี่ยก็มีการ ทำให้มีการ reuse แบบตัว material ของผงสีเนี่ย ไม่ทำให้ทิ้งน้อยลงไปเยอะนะครับก็
อืม
ลดตัวการทิ้งสีผงลงไปนะครับในที่นั้นทั้งนี้ทั้งนั้นตัวลายเนี่ย ลายพ่นสีก็ลดการใช้คนด้วยใช้ automation เข้ามาผสมผสาน
อืม
คือโดยรวมๆก็ แล้วก็มีแบรนด์ที่แข็งแรงนะครับมีเครือข่าย
อืม
เครือข่ายร้านค้าเครือข่ายลูกค้าเราเนี่ยครอบคลุมทั่วประเทศ
อืม
เราก็มีการปรับราคาบางส่วนนะครับต้องยอมรับก็มีการปรับราคาขายนะครับแต่ว่าในทั้งนี้เวลาเราปรับเนี่ยเราก็มีการปรับที่เป็นการเขาเรียกว่าทยอยปรับนะครับเพื่อให้กระทบกับลูกค้าน้อยที่สุดนะครับแต่ว่าก็พยายามส่งผ่านตัวต้นทุนเนี่ยไปที่ปลายน้ำมากขึ้นนะครับแต่ว่าก็มีการลดผลกระทบมีการช่วยเหลือลูกค้าบางส่วนแต่ว่าทั้งนี้เราก็สามารถ
อืม อืม
maintain margin โดยรวมได้นะครับผลประกอบการก็ออกมา
อืม
มีตัวเลขที่ค่อนข้างดีนะครับ Net Profit Double Digit เนี่ยก็ค่อนข้างหาได้ยากในตลาดนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ก็ถือว่าเราก็ manage หลายๆอย่างผสมผสานกันอย่างนี้ดีกว่าครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่แบรนด์
อืม
KJL ที่แข็งแรงนะครับ Network KJL ที่ค่อนข้างครอบคลุมทั่วประเทศจริงๆนะครับแล้วก็รวมถึงการบริหารจัดการมีประสิทธิภาพนะครับใช้ระบบอัตโนมัติใช้ระบบดิจิทัล
อืม
Industry 4.0 ต่างๆแล้วก็ประสบการณ์ของ ทั้งทีมผู้บริหารเองเราก็มีประสบการณ์ในด้านนี้มาอย่างยาวนานทำให้ก็มีความเชี่ยวชาญแล้วก็ทำให้ผลประกอบการออกมาแข็งแรงแล้วก็
อืม
solid มากๆนะครับ
ครับอันนี้มันถูกพิสูจน์แล้วแหละมันเห็นจากผลประกอบการนะครับแล้วก็ช่วงวิกฤตที่ผ่านมามันก็เติบโตได้เนี่ยมันก็ถือว่าอันนี้แหละคืออีกจุดหนึ่งจุดแข็งเหมือนกันนะครับ
ครับ
ทีนี้อันนี้เราจ่ายปันผลประมาณเท่าไหร่ครับที่แจ้งไว้
ตามนโยบายนะครับแล้วก็ปันผลไม่น้อยกว่า40%ครับ
อืมอันนี้เรามอง KJL หลังจากเข้าตลาดแล้วเราจะเป็นหุ้นแบบไหนครับเป็น growth stock เป็น
ครับ
dividend ด้วยไหม
จริงๆอันนี้ก็คุยกับทาง FA นะครับเราน่าจะเป็นผสมผสานนะครับเพราะว่าต
อืมั
วแบรนด์ KJL เองเนี่ยมันก็มีแบรนด์เป็นที่รู้จักอยู่แล้วมีสินค้าที่ขายในตลาดนะครับกลุ่มนี้มันเป็น stable growth อยู่แล้วมีการเติบโตแต่อาจจะเติบโตอาจจะค่อนข้างเติบโตไปเรื่อยๆต่อเนื่องยาวๆระยะยาวนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหมือนลักษณะเรียกว่า
อืม
cash cow แล้วกันนะครับก็
อืม
เติบโตต่อเนื่องไประยะยาวนะครับส่วนในแง่ของงานโลหะงานพิเศษต่างๆงานที่ซับซ้อนมี value added นะครับมี high value
อืม
ต่างๆเนี่ยก็จะมาสร้าง new S curve นะครับมันก็จะเป็นรูปแบบ growth stock ได้ด้วยเช่นกันนะครับมีเสริมทั้งตัว
อืม
stable growth อยู่แล้วแล้วก็มี new S curve ที่ช่วย
อืม
support เข้ามาเพิ่มในพอร์ตของ KJL เองครับ
อืมก็ถือว่าเป็นอีกหุ้นตัวหนึ่งที่ ต้องติดตามนะครับสุดท้ายครับอยากให้คุณเกษมสันต์ช่วยฝาก อีกนิดหนึ่งตอกย้ำความเชื่อมั่นให้กับ ท่านผู้ฟังนะครับที่เป็นแฟนรายการรวมถึงผู้ที่อาจจะได้หุ้นจองมาด้วยนะครับว่า ตอกย้ำกันอีกทีหนึ่งครับ
ครับก่อนอื่นต้องขอบคุณนักลงทุนที่ให้การตอบรับที่ดีนะครับแล้วก็สนใจหุ้น
อืม
KJL มา
ครับ
เป็นจำนวนมากนะครับก็จองเข้ามาเยอะมากนะก็ต้องขอบคุณมากๆแล้วก็ฝาก KJL ด้วยนะครับเราก็มีความเชื่อมั่นนะครับแล้วก็มั่นใจว่าหุ้น KJL จะเป็นหุ้นที่เราทำผลประกอบการที่ เติบโตในระยะยาวนะครับเติบโตอย่างยั่งยืนแล้วก็คาดว่าน่าจะสร้างผลตอบแทนที่ดีต่อนักลงทุนทุกท่านนะครับแล้วก็มีความมั่นใจแล้วก็ต้องฝากนักลงทุนที่สนใจนะครับร่วมมาเป็นส่วนหนึ่งนะครับมาร่วมมาเป็นเจ้าของร่วมมาเป็นร่วมเติบโตไปด้วยกันนะครับเราก็คิดว่าเราจะเติบโตไปข้างหน้าสร้างองค์กรให้พัฒนาไปสู่องค์กรชั้นนำระดับโลกต่อไปแล้วก็มีการเติบโตที่มั่นคงแล้วก็ยั่งยืนครับ
อืม ครับอันนี้เราจะเทรดกันวันแรกวันไหนนะครับ
คาดว่าเทรด First Day Trade วันที่ 22 พฤศจิกายนครับวันสวยนะครับจำง่ายๆครับ 221122
อ๋อ 22 โอเค เลขสวยครับโอเคนะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณเกษมสันต์อย่างสูงเลยนะครับท่านผู้ฟังครับหุ้นน้องใหม่นะครับเราก็ต้องบอกว่าตอนนี้ช่วงนี้มันคึกคักมากเข้ามาหลากหลายนะครับมีทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราคงต้องไปดูกันในธุรกิจในเนื้อแท้ของเขานะครับวันนี้ตัวของ
ครับ
KJL เองนะครับถือว่าเราก็เป็นตัวกลางตัวผ่านนะครับในรายการของเราเนี่ยให้กับท่านผู้ชมได้พอจะรู้จักนะครับตัว KJL เพิ่มมากขึ้นนะครับส่วนท่านใดที่สนใจแล้วก็ยังมีเวลานะครับที่เขาจะอาจจะคาดว่าจะเพิ่มเทรดในวันที่ 22 พฤศจิกายนนี้เนี่ยก็ลองศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็ถือว่าเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่บอกมีความน่าสนใจนะครับมีความน่าสนใจที่มองโมเดลธุรกิจวันนี้แล้วเนี่ย ข้างหน้าในเรื่องของเขาไปกับเรื่องของเมกะเทรนด์ด้วยนะครับเรื่องของเทคโนโลยีด้วยนะครับวันนี้เราก็ถือว่ามาเบื้องต้นกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณเกษมสันต์อย่างสูงเลยนะครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ